สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเน้อครับ วันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงพริกของผมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นแปลงพริกที่กำลังเริ่มทำใหม่เลยนะครับ ทำใหม่จี้หมายความว่าจะได้ครับ ผมก็ได้ทำแปลงแล้วนะครับพอแปลงพริกของผมครับ อาจจะบ่ชัดนะครับ เพราะว่า ตีดิน กับห้อง เวลาเรามองแล้วก็จะอาจจะบ่ชัดนะครับนี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้คลุมพลาสติกนะครับวันนี้ผมป้าพ่อแม่พี่น้องมาพอ วิธีคลุมพลาสติกบนหลังแปลงพริกของผม ผมก็ใช้พลาสติกคลุมดินหรือว่าพลาสติกกันหญ้า คลุมหลังแปลงพริกจี้นะครับ ผมใช้ขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร พลาสติกคลุมดินก็มีหลายขนาดครับมีตั้งแต่แปดสิบเซน หนึ่งร้อยเซนหรือว่าหนึ่งเมตร เมตรสามเซน เมตรห้าสิบเซนครับของผมใจหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ เพราะว่าผมจะปลูก ต้นพริกเป็นสี่ต้นสี่แถวยาวตามแปลงไปเลยนะครับ ผมใช้พลาสติกแบบทึบ เพื่อว่าผมจะได้มาเจาะหู เขาสามารถกำหนดเองได้ว่าเขาจะเอาต้นพริกห่างกัน กี่เซนติเมตร ก็เขาสามารถกำหนดเองได้นะครับก็จะมีพลาสติกที่ สำเร็จรูปมาจากโรงงานก็คือเจาะหูเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นก็กำหนดว่ามีความห่างตัวใด ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ได้ความห่างตามนั้นก็สามารถซื้อแบบเจาะหูได้นะครับแต่วันนี้ลมแห้งครับ บ่สามารถจะทำงานต่อได้ครับพอลมปัด ดึงไปแล้วครับลมปัดก็บ่สามารถทำงานได้นะครับ ของผมนี่ก็จะปลูกอยู่ สี่ต้นสี่แถว ยาวไปตามตามแปลงเลยนะครับผมก็จะมาเจาะหูผมกำหนึ่งนะครับเจาะหูผมทีหนึ่งตัวนี้ลมปัดแล้วครับเสียรูปเสียทรงหมดเลยนะครับก็ต้องมาตึงใหม่นะครับ ตึงก็ด้วยการ ตึงให้ตึงๆแล้วเอาดินมาถมนะครับแต่ตัวนี้ลมสอดลมปัดครับจะทำให้พลาสติกนี่ หย่อนไปหมดแล้วครับหยาดไปหมดแล้วครับผมต้องได้มาตึงใหม่ครับ เพราะว่าหลังจากที่ ตึงแล้วบ่ได้เจาะหูครับ ก็ทำให้ลมสอดเข้ามาก็ ทำให้พลาสติกคลุมดินนี่ยกได้นะครับ พลาสติกคลุมดินของผมเมตรห้าสิบเซนนะครับ นะครับอยู่ในพอครับนี่ครับ ยังอยู่ในแกน แกนแป๊บ นิ้วเกิงอยู่นะครับเราก็เอาใส่ก้างแล้วก็ดึงไป นะครับใส่ก้างดึงไปตอนแรกตึงอยู่ครับผมว่าจะเจาะหูแต่เจาะตันครับลงมาเหี่ยก่อนนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องที่สนใจจะ ใช้วิธีป้องกันหญ้าแบบ ใช้พลาสติกคลุมดินกันหญ้าแบบผมนี่ก็ได้นะครับก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเจาะหูแบบจะไดผมจะใช้แก๊สกระป๋องในการเป่าเจาะหูนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ติดตามได้เลยนะครับว่าวิธีเจาะหูเป็นจะได แล้ววิธี ระยะห่างระหว่างต้นเป็นเป็นจะไดแล้วก็ วิธีการให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นจะไดนะครับระบบให้น้ำของผมผมก็จะใช้ระบบเทปน้ำปรุงนะครับตอนนี้กำลังจะต่อแป๊บต่ออย่างกันอยู่นะครับแล้วก็ใช้ ใจปั๊มน้ำสองนิ้วสองแรงนะครับ ดูจาก สระตรงนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยปั๊มอยู่ตรงปุ่นครับยังไม่ได้ต่อเลยนะครับว่ายกตัวเก่าออกไปก่อนเดี๋ยวจะเอาตัวใหม่มาใส่นะครับ ก็ต่อขึ้นมาเป็นแนวเป็นแนวจริงนะครับขอใจเทพน้ำปุ่ง ในการให้น้ำในสวนพริกของผม ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าผมจะมีวิธีจะได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องที่ จะทำสวนพริกสวนมะเขือ สวนพืชผักสวนครัวต่างๆ ก็สามารถใจ พลาสติกคลุมดินจีได้นะครับ ก็มีหลายขนาดนะครับ เหมือนผมที่ว่าไปนะครับ นี่ขนาดตั้งแต่แปดสิบเซนหนึ่งเมตร เมตรสามเซน เมตรห้าสิบเซนของผมในเมตรห้าสิบเซนนะครับ จะปลูกต้นพริก สี่ต้นสี่แถวยาวไปตามแปลงจีเลยนะครับ ยาวไปตามแปลงก็ จะปลูกเป็นสี่ต้นสี่แถว แล้วก็คลุมดินเป็นจีนะครับ แล้วก็ระหว่าง ระหว่างแปลงนี่ก็ประมาณแปดสิบเซนนะครับ เพื่อสะดวกในการ ในการ เก็บนะครับ ในการเก็บในการเดินเข้าไปหาว่า พริกเป็นจะได้ในการผลฮอร์โมนต่างๆนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับนี่ครับว่าป้าพ่อแม่พี่น้องมาพอกันก่อน นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจิมนะครับประกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ